เฮกันถ้วนหน้า จ่ายเพิ่ม 5,000 บาท ปลดล็อกเฟส 6 พร้อมขยายพรกฉุกเฉินอีก 1 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 นายแพทย์ทวีสิน โฆษกสบค ก็ได้กล่าวถึงการประชุมสบคชุดใหญ่ กรณีปลดล็อกเฟส 6 กับจะต่อหรือยกเลิกพรกฉุกเฉิน ที่กำลังจะหมดอายุในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นี้ ที่นายกเป็นประธานในวันนี้ว่า วันนี้มีข้อสรุปอะไรเพิ่มเติม ท่านเลขาสมช.พลเอกสมศักดิ์คงจะให้ข่าวเพิ่มเติมได้ ขณะที่ในวันพุธที่ 22 กรกฎาคมนี้ ก็จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่อีกครั้ง แต่วันนี้ผมเองยังไม่ทราบถึงผลการประชุม ถามถึงกรณีเตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศ ยกกองถ่ายภาพยนตร์เข้าประเทศไทย มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างไร นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า ยืนยันอนุญาตให้มี 4 กลุ่มต่างชาติเข้า ก็คือ 1. ให้ต่างชาติเข้ามาจัดแสดงสินค้าในราชอาณาจักร 2. ให้ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในราชอาณาจักร เขาสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อได้ 3. ให้แรงงานต่างชาติเข้ามาที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยว เป็นแรงงานต่างชาติทำงานด้านอาหาร ก็ต้องมีมาตรการให้เห็นว่าทำอย่างไร เขาดูแลตัวเองได้อย่างดี ไม่ให้ติดโรค และ 4. กลุ่มที่จะเข้ามารักษาตัวในไทย ก็ต้องให้เขาอยู่ต่อหลัง 14 วัน และก็มาเที่ยวในประเทศเราต่อ ทำให้มีรายได้เข้ามาหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในประเทศ และในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ ก็จะมีวาระการประชุมอะไรบ้าง โดยคำตอบก็มีดังนี้ พิจารณาคลายล็อกเฟสที่ 6 และขยายพรกฉุกเฉินถึงสิ้นเดือนสิงหาคม 2563 อันนี้ก็ยังอยู่ในการพิจารณา แต่ก็คาดว่าก็จะต่อแน่นอน พร้อมกับขยายโครงการเราไม่ทิ้งกันเพิ่มอีก 1 เดือน รับพร้อมกัน 5,000 บาทโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ก็คือสามารถรับต่อเนื่องได้เลย ถือว่าเป็นข่าวดีในขณะนี้เลยนะคะ ส่วนคำถามนี้การต่อพรกฉุกเฉิน เพื่อป้องกันม็อบใช่หรือไม่ โดยก็ได้คำตอบมาว่าไม่เกี่ยวกับม็อบนักศึกษาใดๆทั้งสิ้น เพราะก็เห็นอยู่ว่าที่จังหวัดระยองมีความเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด -19 นั่นเอง โดยทางรัฐบาลสามารถพิจารณาเปิดให้คนไทยเดินทางกลับมาเพิ่มขึ้นหรือไม่ เพราะตอนนี้คนไทยรออยู่เป็นจำนวนมาก โฆษกสบคก็ยืนยันว่า เราพยายามทำเต็มที่ ก่อนหน้านั้นวันละ 200 คน แล้วเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นวันละ 300 คน และ 400 คน และตอนนี้ก็วันละ 600 คนแล้ว นายแพทย์วิษณุตอบคำถาม กลัวคนต่างชาติที่พักในคอนโดติดโควิด -19 โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทางการทูต แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าผ่านการกักตัว 14 วันแล้ว โดยนำเรียนว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทูตหลายท่าน อยู่เมืองไทยมานาน ขอให้ประชาชนสบายใจได้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สถานทูตทุกคนต้องเข้ามากักตัวที่สถานที่กักตัว 14 วันที่ทางรัฐจัดให้ โดยไม่มีข้อยกเว้น แล้วเมื่อเขาผ่านการกักตัว 14 วันนั้น ก็สามารถกลับไปพักที่คอนโดที่เขาพักอยู่ได้ หากครบ 14 วันและตรวจไม่พบเชื้อ คนเหล่านี้ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ